อาหารเกาหลีราคาเข้าถึงได้ กับ feel บรรยากาศอาหารเกาหลีแท้ๆ เซตผักในชุดปิ้งย่างและเครื่องเคียงเติมได้ไม่อั้นเลยนะทุกคนอยู่กันที่ออมนีอาหารเกาหลี
อยู่
มากันในธีมสีชมพูน่ารักมาก มีทั้งโซน indoor และ outdoor ร้านนี้ตั้งอยู่ข้างโฮมโปรศรีนครินทร์เมนูโคตรเยอะแถมราคาโคตรถูก เปิดกันด้วยจาจังมยอน ตอนเดินมาเสิร์ฟนี่ยังหอมเลยนะทุกคน เสิร์ฟกันมาแบบจานโตโมโหลานกันเลยทีเดียว เส้นดีเหนียวนุ่มอร่อยมาก ต่อด้วยต็อกบ็อกกี เส้นต็อกโคตรอร่อย ลืมบอกไปจานนี้เราเพิ่มชีสมันด้วยนะ เข้ากันลงตัวสุดๆไปเลย อันนี้ไข่ตุ๋นเกาหลี เพิ่มชีสมาอีกแล้ว ไข่ตุ๋นโคตรแน่น เสิร์ฟมาฟูๆร้อนๆอย่างอร่อย สองเมนูนี้มาละห้ามพลาดนะทุกคน หมูสามชั้นย่างซอสเกาหลี spicy เวลากินของอร่อยแล้วจะมีความสุขแบบนี้ ตามด้วยไก่ทอดเกาหลีซอส spicy ไก่โคตรกรอบน้ำซอสโคตรอร่อย ผมนี่ยังชอบ ต่อด้วยจับแช
เส้น
เส้นโคตรนุ่มเมนูนี้โคตรอร่อยหอมซอสเกาหลีมาก
เม
เมนูสุดท้ายกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ตัวโคตรใหญ่ สดอร่อยน้ำจิ้มอย่างเด็ด